รถตู้หัวจรวดนะครับ มาดูกันนะครับ ตอนนี้ช่างเพชรก็ บอกไว้ก่อนนะครับว่ารถคันนี้ไปวางเครื่องเป็นเครื่องฮีโร่มานะครับ เป็นของรถกระบะนะครับ ซึ่งเราสั่งขาคอมมานะครับ ซึ่งจะเป็นขาคอมที่ช่างเพชรจะใส่ให้ก็จะเป็น 709 ลูกนี้นะครับ ซึ่งขาเดิมก็ใส่ได้เพียงแต่ว่าจะไม่สามารถสไลด์เพื่อตึงสายพานได้นะครับ ช่างเพชรก็ไปหามาทั้งจังหวัด มันก็จะเป็น เนี่ยครับ ของ Mighty X หรือเป็นเครื่องของรถหัวจรวดไฮเอ็ดทั่วไปนะครับ ก็เอามาใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องฮีโร่นะครับ ทีนี้ช่างเพชรก็รอสั่งของนะครับ เครื่องฮีโร่นี่ เครื่องฮีโร่2004นะครับ 508 สไลด์นะครับ เพื่อจะมาใส่กับคอม709 นะครับ ก็คือคอมลูกนี้จะมี 7 ลูกสูบนะครับ ส่วนระบบเดิมๆนะครับ ลูกค้าก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นพวกแป๊บนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแป๊บ ยังไม่ได้ดูละเอียดนะครับ สายก็จะมี 13 บ้างนะครับ R12 บ้างนะครับกวนปนกันไปกับกาลเวลานะครับ เรามาดูแผงคอนเดนเซอร์นะครับ แผงคอนเดนเซอร์ที่เขาใส่มานะครับ สมัยก่อนนะครับ จะเป็นแบบนี้ มาดูกัน นี่ครับ แผงน่าจะเป็น14 14 21 2 แผ่นนะครับ รวมกันแต่เป็นแผงทองแดง การทำงานก็จะเป็นวิ่งขดๆนะครับตามท่อ ก็คือ วิ่งวนไปเรื่อยนะครับ แล้วก็มาออกรูสุดท้าย แล้วก็มาเข้าแผงฝั่งนี้นะครับ ก็คือวนไปเรื่อยๆตามท่อนะครับ การระบายก็ถ้าเป็น R12 ก็พอได้นะครับ แต่ถ้าเป็น 134 ปัจจุบันบอกเลยว่าหมดสิทธิ์นะครับ ส่วนตู้แอร์ แต่ก่อนเขาเรียกว่าตู้คอนคอร์ดหรือคอนคอร์ดอะไรสักอย่างนะครับจำชื่อไม่ได้นะครับ ก็จะคล้ายๆไมโครบัสนะครับ ก็ใหญ่เหมือนกันแต่ไมโครบัสของเราจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านี้นะครับ ถ้าจำชื่อไม่ผิดก็น่าจะเป็นตู้คอนคอร์ดนะครับ เพราะว่าอันนี้มันรุ่นตั้งแต่สมัยช่างเพชรฝึกงานเลยนะครับ เดี๋ยวด้านหลังมาดูกันครับ สำหรับ ตัวตู้หัวจรวดไฮเอ็ดนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่มีรางมาให้เรียบร้อย สายคันนี้ขึ้นฝั่งซ้าย น่าจะ ต้องเดินขึ้นฝั่งซ้ายเหมือนเดิมนะครับ สายพวกนี้ช่างเพชรก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สายไฟเส้นใหญ่ก็ต้องดูก่อนนะครับว่า สายยังครบไหม นะครับ ก็จะน่าจะใส่เป็นไมโครบัสใหญ่ใหญ่กว่าเดิมให้นะครับ ด้านในก็จะประมาณนี้ ส่วนมาดูตรง คอมเพรสเซอร์ที่ช่างเพชรบอกว่าที่จะมีปัญหานะครับสำหรับ เป็นไฮเอ็ดคันนี้นะครับ ขาคอมเราหาได้แล้วนะครับ เป็นของเครื่องฮีโร่ เครื่อง 2004 หรือเปล่านะครับ ที่เราจะมีปัญหาก็คือจะเป็นไดชาร์จนะครับ คันนี้ถ้าเป็นจำไม่ผิดนะครับไดชาร์จน่าจะอยู่ประมาณ 45 แอมป์หรือ 55 แอมป์แค่นั้นนะครับ ช่างเพชรว่า ไฟน่าจะไม่พอนะครับ หลังจากติดแอร์ไมโครบัสช่างเพชรแจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับ ว่าอาจจะต้องไปแก้ ไดชาร์จหลังจากทำแอร์เสร็จลูกค้าว่าโอเคไม่เป็นไรทำแอร์ให้เย็นก่อนนะครับโอเคไม่มีปัญหาเดี๋ยวเย็นแน่นอน ส่วนตู้ด้านหน้านะครับ ก็คือยังไม่ได้แกะเดี๋ยวมาดูกัน ตู้ด้านหน้านะครับ Hiace Hiace รถตู้หัวจะปวดคันนี้ครับ นี่ ระบบนะครับยังเป็นของเดิมนะครับ นี่ เป็นตู้เดิม แล้วช่างเพชรจะรื้อทำการรื้อออกมานะครับ เดี๋ยวจะรื้อออกมากองด้านนอกให้ดูนะครับ ก็สิ่งที่เราจะเตรียมใส่ก็จะมีคอม 709 ขาคอมฮีโร่นะครับ แล้วก็ กรงนกไม่เกี่ยวนะครับ ก็จะมีนี่ครับตู้แอร์ไมโครบัสนะครับ ที่เตรียมพร้อมไว้ แล้วก็แผง ขนาด18 25 26 มิล นะครับ ความหนาก็จะมีพัดลม อาหารนกไม่เกี่ยว มีพัดลม 2 ตัวนะครับ เป็นของจอนชวน ส่วนปากตู้ไมโครบัสช่างเพชรจะ ดัดแปลงของเดิมใส่นะครับ ก็ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการรื้อนะครับ ก็คือต้องรื้ออุปกรณ์ต่างๆ ออกมา แล้วก็จะ ยึดกับลืมบอก ตู้หน้าช่างเพชรจะเป็น 432 โอลิงทั้งหมดนะครับ ก็เพื่อการดูแลรักษาจะได้ง่าย การรั่วซึมจะได้ไม่มีนะครับ ก็มีแต่มีน้อยนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลารื้อตู้แอร์ หน้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไล่ประกอบแผงคอนเดนเซอร์คอมแอร์ตู้แอร์หน้าแล้วก็ตู้แอร์หลังแล้วก็พวกสายไฟแล้วก็ท่อแอร์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าช่างเพชรจะถอดแล้วก็ใส่อะไรแล้วจะหน้าตาจะออกมาเป็นไงแล้วมันจะจบว่ามันจะเย็นหรือเปล่านะครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม เริ่มงานวันที่ 2น่าจะ 2 มิถุนายนนะครับ อ่ะเลิกงามยามดีนะครับ วันนี้เที่ยงตรงอ่ะลงมือนะครับ น่าจะเป็นอาทิตย์เพราะว่างานช่างเพชรก็มีมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำคันนี้คันเดียว เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่ามันจะกลับมาเย็นฉ่ำไหมครับไฮเอ็ดคันนี้อ่ะ โอเคครับ ขอเวลาสัก1 อาทิตย์ ในการติดตั้งหรือเซตระบบนะครับ อาทิตย์หนึ่งเสร็จก็คือเสร็จไม่เสร็จก็คือไม่เสร็จนะครับ ใครที่ดูอยู่คิดอยากจะเอามาให้ช่างเพชรติดตั้ง ก็ ต้องมีเวลา มีเวลาไม่พอ ต้องมีงบด้วยนะครับ ถึงจะทำให้เย็นได้ โอเค เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลารื้อตู้แอร์ของเดิมออกแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มยึดอุปกรณ์ใหม่ๆเข้าไปแทนที่ เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งครับผม